สวัสดีครับพบกับ channel ของ Super Hero Audio นะฮะ วันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับดนตรีหน่อยนะครับ ก็เราก็จะในสำหรับ channel เราก็ทำอะไรที่มันหลากหลายเยอะแยะนะครับ แล้วแต่ผมอยากจะทำอะไรประมาณนั้น วันนี้เราก็มาดูแอร์นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่านอนแล้วมัน ลมออกมาด้านเดียวนะฮะ มัน มันเหมือนกับเย็นได้ไม่เต็มที่นะฮะ ลมมันมาน้อย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงก่อน ดูสภาพก่อน โอ้โห ระหว่างที่แกะนี้ก็มีอะไรเกลอะกรังร่วงมาตลอดนะฮะ ดูจากสภาพแล้ว แม่ สงสัยต้องล้างแล้วฮะ ฟิลเตอร์ก็จริงๆก็ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า เดี๋ยวลองส่องเข้าไปข้างในดู ก่อนอื่นต้องปิดเบรกเกอร์ก่อนนะฮะ ที่เราจะทำ ลงมาปิดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยก่อน มันจะได้มีปัญหาจะได้ไม่ลืม อ้าว ดูข้างในเลย โอ้โห พัดลมนะฮะ มัน อะไรก็ไม่รู้นะ ดู สุดยอดแห่งความเน่านะฮะ ถึงว่านะพัดลมมันหมุนนะฮะ ไม่ค่อย มีลมออกมานะฮะ ก็พออย่างนี้ฮะ ตัวคอยเย็นเองรังผึ้งก็ยังไม่สกปรกเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมล้างฟิลเตอร์อยู่ตลอด อันนี้ก็ยังมีชุด วงจรไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็อย่าไปยุ่งกับมัน อ่า ประมาณนั้น มา เดี๋ยวเราลอง รื้อดู อันนี้ผมก็ ไปดูคลิป มาจากเขามาอีกที ที่เขาใช้น้ำยาล้างจานล้างนะครับ ผม ปกติผมล้างแอร์เคลื่อนที่ตัวเล็ก ผมใช้ตัว อ่า โฟมของ สาม เอ็ม นะฮะ เอามาล้างวันนี้เห็นเขาบอกว่าน้ำยาล้างจานก็ล้างได้ ก็น่าลองดูนะครับ มันก็ จะได้ผลยังไง เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลย เดี๋ยวผมหาวิธีถอดก่อน เอ่อ ตัวที่ผมเคยล้างอยู่มันในอีกห้องหนึ่งนะฮะ เป็น Air Carrier ตัวนี้มันเป็น ตัวที่เปลี่ยนชุดคอยเย็นใหม่ มันเป็นแอร์ยี่ห้อ นาโนพัสนะครับ ของไทยเนี่ย มันหาจุดไม่เจอว่าจะไขตรงไหนบ้างนะครับ อ๋อ เจอละ ตรงนี้มันมีล็อกอยู่อีกอันนึง เดี๋ยว จะเอาออกได้ไหม กะว่าจะล้างทั้งชุดอย่างนี้มันจะจะง่ายขึ้นนะฮะ ถอดมันทั้งหมด จะออกไหมเนี่ย เดี๋ยวใบเอาใบ ปรับทิศทางลมออกก่อน เดี๋ยวหาก่อนนะฮะ ก็ต้องหานิดนึง ดูว่าข้างไหนมันเป็นมอเตอร์ข้างไหนไม่ใช่ อ่ามันจะมีตัวล็อกอยู่ อืม โอ้ ติดนะฮะ ติดพอดีว่าวันนี้ผมไม่มีบันไดครับ มีแต่เก้าอี้ สีแดงตัวหนึ่ง เก้าอี้นั่งธรรมดานะฮะ ก็ปีนบนเก้าอี้รู้สึกว่ามันไม่ถึง เพราะว่าแอร์มันอยู่ค่อนข้างสูงนะฮะ เดี๋ยวลองยกยกดูก่อน เออ สงสัยจะไม่ได้นะฮะ ถอดไม่ออกซะแล้ว เพราะว่าไขน็อตมาพอสมควรนะฮะอันนี้แล้วแต่ของแต่ละท่านนะฮะว่ามีน็อตมีอะไรอยู่ตรงไหนก็ลองลองทำกันดูนะฮะ อันนี้ผมก็มือใหม่เหมือนกัน อ่ะวิธีต่อไปก็ใช้ตัวนี้ฮะ ตัวฟอกกี้นะครับที่ไว้ฉีดอ่าเหมือนกับฉีดพ่นน้ำนะฮะเป็นน้ำยา เคมีพวกอะไรทั่วไปนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ของเก่านะเป็นของใหม่ ที่ซื้อมานะครับเดี๋ยวเราผสมล้างจานน้ำยาล้างจานนี่ก็ล้างพวกฟิลเตอร์พวกอะไรให้เรียบร้อยก่อน อ่ะมันจะได้ไม่ จะได้เสร็จทีเดียวพร้อมกันเลยเรามาตากทิ้งไว้นะครับไอตัวใบนั้นที่เราแกะได้เราก็มาล้างซะ อันนี้ผมก็จะ ลองผสม น้ำยาล้างจาน ก็ใส่น้ำประมาณ ครึ่งหนึ่งฮะ ครึ่งหนึ่งของขวดนี้ขวดมันประมาณ ลิตรครึ่ง ขวดนี้น่าจะประมาณลิตรครึ่งนะถ้าจำไม่ผิดก็ใส่ไปสัก ประมาณสัก แก้วหนึ่งอะประมาณนะแก้วเล็กๆอะฮะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปลองฉีดดูหัวฉีดมันเป็นยังไงแล้วมันฟองมันเยอะหรือเปล่าอ่ามีฟองเยอะ พอสมควรใช้ได้ละ ก็ลองกะกันดูเอานะครับนี่ข้างในฮะมันสกปรกอย่างนี้ฮะ ก็ไม่ล้างไม่รู้จะว่าไงนะครับแต่ที่นี้ สำหรับห้องของผมนี่มันเป็นห้องที่ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรอยู่ข้างในนะฮะก็ ห้องโล่งๆมีแค่ ตัว ที่นอนนะครับปิกนิก แค่นั้นนะฮะผมก็เอาย้ายที่นอนปิกนิกออกไป อันนี้ชุดวงจรไฟฟ้าอย่าไปยุ่งกับมันฮะ ก็เดี๋ยวใช้ไขกลับคืนแล้วกันเดี๋ยวล็อกมันเข้าไปเหมือนเดิมก็ใช้ผ้ารองด้านล่างนะฮะเอาง่ายๆเลย แบบนี้เอาผ้ารองน้ำนะฮะเพราะว่ามีน้ำออกมาเยอะแน่เนี่ย ก็เอาตัว ฝาปิดของวงจรไฟฟ้ามาปิดซะ แล้วก็ตัวอื่นๆเหมือนกันนะฮะนี่เขย่าเขย่า แล้วก็ฉีดพ่นเข้าไปได้เลยตัวนี้มันก็เป็นแบบฟอกกี้ ฉีดเอ่อพวกปุ๋ยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับต้นไม้ก็มันจะไม่แรงมากนะฮะก็ปั๊ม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 เข้าไปแล้วก็ฉีดเข้าไปนะฮะตามที่ต่างๆอ่ามันก็จะไม่ น้ำจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับมันก็ไหลลงมา ผมรู้สึกว่าจะได้ความสกปรกเต็มเลยฮะพ่นออกมาเต็มนะฮะ ตรงนี้ อ่ามันก็จะมีฟองออกมานะครับฟองจากน้ำยาล้างจานฮะ เดี๋ยวก็หมุนสลับไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โหนะฮะมองเห็นแล้วฮะ โอ้โหกระเด็นออกมาเพียบเลยนะฮะก็ จะได้น้ำยาล้างจานในการชะล้างไปด้วย เดี๋ยวน้ำหมด ไปเติมน้ำก่อนแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่าตอนแรกกะว่ามันไม่น่าจะเปื้อนมากเท่าไหร่แต่ว่า ทีนี้ว่าน้ำขวดคงไม่พอนะครับแต่นี้มันมี ก้นๆอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวปั๊มอยู่ข้างในนะฮะแต่ว่าฟองมันยังมีเยอะอยู่เราก็ไม่ต้องไปเติมน้ำยาล้างจานเพิ่มนะฮะ เอาใส่เติมน้ำเปล่าๆเพิ่มเข้ามา มาละ ปั๊มต่อ อ่าขั้นตอนของการล้างนี่ก็พอสมควรนะฮะใช้เวลาพอสมควรนะฮะ ก็ฉีดตรงบริเวณคอยเย็นนะฮะ อ่า แล้วก็มาฉีดพัดลม พัดลมพัดลมพัดลมอ่าตัวนี้มันสามารถ control ได้ตรงที่ว่าเรา มันไม่แรงมากนะฮะเราก็ฉีดได้เฉพาะจุดที่เราต้องการจะฉีดได้อย่างนี้นะฮะมันก็จะ ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับที่จะไปฉีดเข้าไปถึงด้านในวงจรไฟฟ้านู่นนี่นั่นนะฮะมันก็ กระเด็นน้อยหน่อยมันกระเด็นไม่มากนะครับก็หมุนพัดลมไปด้วยแล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆฮะ น้ำหมดอีก เดี๋ยวไปเติมน้ำอีกแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมจะ speed ภาพเข้าไปนะฮะมันบางทีมันก็ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบนาทีประมาณนั้นนะฮะ ในการฉีดเนี่ยนะยี่สิบนาที พอดีห้องน้ำอยู่ข้างๆเนี่ยแหละ ก็ เข้าไปเติมในห้องน้ำเนี่ย อ่ะมาฉีดต่อฟองยังมีอยู่อยู่นะฮะอยู่ข้างล่าง โอ้ร้อนมากนะ เนี่ยฮะฉีดมันยิ่งออกนะฮะยิ่งฉีดยิ่งออกผมรู้สึกว่าน้ำยาล้างจานนี่จะได้ผลจริง ฉีดแล้วมันก็ พุ่งออกมานะฮะ เต็มเลยฮะ โอเค อ่ะฉีดไปเรื่อยๆฉีดไปเรื่อยๆ ให้มันสะอาดให้มันสะอาดเข้าไปนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะติดอยู่ที่ตัวใบพัดลมนะฮะซะมากกว่า แต่สำหรับใครที่ถอดชุดมันออกได้ก็ดีนะฮะเพราะมันฉีดง่ายกว่านี้นะครับอย่างผมก็จะฉีดยากหน่อยนะครับเพราะว่าผมปีนไปไม่ถึงด้านบนผมไม่รู้มันติดอะไรก็ไม่กล้าจะดึงเท่าไหร่นะฮะกลัวมันจะ หักไป เพราะว่าบันไดผมไม่มีผมมีแต่เก้าอี้ตัวเดียวนะฮะอันนี้แบบทำแบบบ้านๆที่เรามีอยู่ที่บ้านเลยฮะประมาณนี้บันไดบันไดก็ไม่ได้ยืมใครมาเนี่ย มาสดๆเลยสดๆร้อนๆนะฮะ ก็พ่นเนี่ยพ่นอย่างเดียวเลยฮะ พ่นเข้าไปพ่นเข้าไป โอ้ออกมาไม่หยุดเลยนะฮะตัวเศษสิ่งสกปรกนะฮะ ที่ในพัดลมฮะเยอะมากจริง เพราะว่าตัวนี้น่าจะไม่ได้ล้างมาโอ้เป็นปีๆนะฮะเป็นปีแน่นอนนะฮะ มันติดเกาะเกอะกังขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องเติมน้ำอีกหนึ่งเที่ยวนะฮะ อ่ะมาละ ก็ฉีดชาล้างด้านบนไปด้วยนะฮะ อ่ะพอเราฉีดได้ที่แล้วนะครับสำหรับฟองที่มัน กัดกินตัว สิ่งสกปรกนะฮะเราก็ใช้น้ำเปล่านี่แหละเติมเข้ามาแล้วก็มาฉีดเลยฉีดล้างมันออกไปนะครับฉีดฟองออกไปให้หมดนะฮะให้มันสะอาด อันนี้เท่าที่มองดูก็ มันออกจริงฮะมันหลุดออกมาจริงๆครับที่น้ำยาล้างจานนี่ได้ผลจริงๆนะฮะเพราะว่าไอ้คราบที่ติดเป็นก้อนมันก็หลุดออกมาได้ง่ายนะฮะ นี่ฮะ ฉีดเข้าไปเหมือนเดิมตอนนี้เป็นขั้นตอนของการล้างแล้วนะฮะ ผมเอาน้ำมาฉีดล้างแล้ว ดูสภาพนะฮะด้านล่างโอ้โห นี่เราได้ อะไรครับรังมดใช่ไหมไม่ใช่นะครับเป็น ขี้ฝุ่นล้วนๆเลยฮะอันนี้หลังจากฉีดมาได้สักพักหนึ่งฮะ ก็ เต็มนะฮะ เต็มกำแพงนะฮะ อันนี้สำหรับห้องของท่านที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อยู่นะครับทำแบบนี้ได้นะฮะถ้าจะทำจริงๆก็ ใช้ต้องใช้ถุงมาลองอะไรประมาณนะครับลองน้ำลองอะไรนี่อย่างนี้ผมก็ ไม่ใช่ช่างแอร์มืออาชีพนะครับแต่ว่าห้องผมมันก็เป็นห้องที่ สามารถย้ายสิ่งของออกไปจากห้องได้นะครับง่ายๆก็ทำแบบง่ายๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องซีเรียสอะไรเดี๋ยวค่อยมาเช็ดเอา อ่ะเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ ฉีดข้างในเรียบร้อยแล้วสะอาดหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาส่องดูกันว่าข้างในมันสะอาดแค่ไหนฮะก็มาเช็ดทำความสะอาดที่บนกำพงกำแพง เช็ดสักหน่อย เพราะว่ามันเป็นขี้ผงหมดเลยฮะเต็มไปหมด อ่ะเช็ดก็ออกฮะ ไม่ได้ติดอะไรทนนานอะไรขนาดนั้นแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงตรงมาการทำความสะอาดนิดนึงฮะ แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับแค่เช็ดๆก็ออกแล้ว อันนี้ก็อยู่ขั้นตอนที่ เราก็จะ พักเอาไว้ก่อนนะครับพักเครื่องทิ้งไว้นะฮะให้มัน แห้งนิดนึง ตอนนี้น้ำก็ไม่ได้มีหยดอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ตัวฟอกกี้ที่เราฉีด มันก็ไม่ได้มีน้ำเยอะมากขนาดนั้นครับที่มันจะ ล้นอะไรเต็มไปหมดนะฮะมันก็ออกข้างหลังด้วยอะไรด้วยนะครับออกท่อน้ำข้างหลังไปด้วย อ่ะเรียบร้อย เช็ดเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ อ่ะ พยายามอย่าไปเช็ดให้มันโดนตัว รังผึ้งของคอยล์เย็นนะครับเดี๋ยวมันจะเบี้ยวบิดไป ก็เช็ดเท่าที่เช็ดได้นะครับรอบๆภายนอกเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราฉีดแล้วก็ฉีดไปเถอะมันก็ หลุดแล้วทำความสะอาดเรียบร้อย ใส่น็อตคืนไปนะฮะ เรียกว่าทำกันสดๆร้อนๆนะครับ พอเห็นปั๊บผมก็มาลองถอดดูเลย ลองถอดทำดูแบบ สดๆเลยเพราะว่ายังไม่เคยทำด้วยวิธีน้ำล้างด้วยน้ำยาล้างจานมาก่อนนะฮะปกติใช้ตัว โฟมนะฮะ โฟมสำหรับฉีดแอร์นะครับล้างแอร์นะฮะของ สาม เอ็ม นะครับฉีดก็ทิ้งไว้แล้วก็ เอาน้ำมาฉีดนะครับฟอกกี้มาฉีดเหมือนกันแล้วก็ เรียบร้อยแต่ว่าผมจะไม่ได้ฉีดเข้าไปในตัวพัดลมเท่าไหร่นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ ทำเยอะเหมือนกัน ฉีดทั้งพัดลมฉีดทั้งบนนะฮะ ก็มาทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะเหมือนใหม่นะเหมือนเดิมกำแพงก็ ดูสะอาดขึ้นเลยด้วยซ้ำ <laughs> เพราะจริงๆมันสกปรกอยู่ อ่ะมา ดูนะฮะว่าสะอาดแค่ไหนครับด้านใน นี่ฮะชุดรังผึ้งคอยเย็น เห็นได้ชัดนะครับว่า โอ้มันเอี่ยมขึ้นกว่าเดิมจริงนะฮะมันเอี่ยมจริงฮะ อ่าตัวพัดลม อืมพัดลมก็หายหมดแล้วครับไอตัวขาวๆฮะไม่มีแล้ว เกลี้ยงเลยฮะตรงนี้อาจจะมีติดน้ำนิดหน่อยที่ว่าน้ำมันเปียกๆอยู่ข้างในนะครับถ้าใครมีตัวโบโวนะครับที่เขาใช้เป่า เป่าลมออกนะฮะก็มาเป่าได้เหมือนกันนะครับมันก็จะแห้งเร็วขึ้นนะฮะแต่ว่าผมว่าถ้าเป่าแล้วมันอาจจะกระเด็นเข้าไปข้างใน มากกว่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเหมือนกับพัดลมมันจะย้อนทาง อ่ะประมาณนี้นี่ฮะเอาผ้ามาเพิ่มอีกผืนหนึ่งก็ได้สิ่งสกปรกเต็มที่เลย นี่ฮะเก้าอี้ตัวนี้ อันนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับขาดแต่ฟิลเตอร์อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์เสร็จปั๊บเรามาลองกันเลย หลังจากที่มันก็แห้งพอสมควรนะครับก็ใช้พัดลมเป่า เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็ เรียกว่าดูสะอาดเอี่ยมเลยล่ะ โดยวิธีการล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะครับ ของผมใช้เอ่อ ไลปอนเอฟ บอกยี่ห้อด้วย <laughs> น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ ก็ดูนะครับได้เหมือนได้แอร์ใหม่นะฮะตอนนี้มาลองเปิดดูเลย ทำงานหรือเปล่าหรือว่าพังไปแล้ว <laughs> โอเคครับเปิดแล้วก็ยังติดปกตินะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวลองดูที่ ลมเย็นก่อนนะฮะว่าลมมันมาแรงแค่ไหน เดี๋ยวลองปรับอุณหภูมิอะไรดูนะฮะว่าจริงๆนี้ลมออกมาก็เย็นละรู้สึกว่าเย็นไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะฮะ อ่าสำหรับท่านที่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเออจะทำแบบผมหรือเปล่านะฮะก็เรียกช่างดีกว่านะฮะเพราะว่าช่างเขาคิดแค่สามร้อยห้าสิบบาทหรือประมาณนั้นนะผมอยู่ว่างๆผมชอบทำอะไรประมาณนี้ฮะว่างๆก็อยากทำอะไรเองบ้างนะฮะสนุกสนุกนะครับมันมีเวลาที่จะทำ เราก็ได้ความรู้ไปด้วยฮะมันก็สนุกดีนะฮะ อ่ะลมเย็นมานะฮะเดี๋ยวเรามาเทสกันดูว่ามันเย็นออกมาทุกรูหรือเปล่านี่ฮะ อ่าได้ผลนะฮะ คือตัวพัดลมนี้ฝุ่นมันหายเกลี้ยงเลยฮะ แล้วก็ลมออกมาทุกช่องเลยฮะ อ่า ตอนแรกของผมเนี่ยมันออกมาด้านเดียวครับคือด้านขวานะฮะด้านขวามันมีลมออกมาด้านเดียวด้านซ้ายลมไม่ออกเลยฮะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเวลาแอร์มันทำความเย็นก็เป่าออกมาลมเย็นก็น้อยฮะโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะล้างแอร์เองอยู่ที่บ้านนะฮะก็ นี่ได้ผลแบบนี้นะฮะอย่างที่ผมทำนะครับ ก็โอเคครับสำหรับท่านที่ไม่แน่ใจก็ใช้ช่างดีกว่านะฮะ อันนี้ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับพบกับคลิปต่อไปของอ่า Super Hero Audio นะครับ ก็มีคลิปมากมายให้เลือกดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับดนตรีด้วยหรือว่าเป็นแกะของด้วยหรือว่าอาจจะมาทำ ดี ไอ วาย หรือว่ามาอะไรประมาณนี้ฮะก็ล้างแอร์ล้างอะไรก็ มีนะฮะสนุกสนุกกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับ ถ้าขาดถ้าใครอยากจะชมคลิปต่อไปก็กดติดตามกดกระดิ่งเหมือนเดิมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว